ครับ สวัสดีครับ ก็ จะมาแนะนำ EA ตัวใหม่ของในเว็บเรานะฮะ ก็เป็น ชื่อ eStore นะครับสำหรับเทรดทอง นะครับ โดยตัวนี้นะครับจะมีการออกออเดอร์ ตามสัญญาณ indicator นะครับ โดยจะออกเป็นสองออเดอร์ buy sell นะครับ โดยถ้า สัญญาณว่าจะขึ้น sell นะฮะ lot sell ก็จะเยอะกว่า อย่างตัวนี้ก็ buy ศูนย์จุดหนึ่ง sell ศูนย์จุดสอง ก็คือถ้า ถูกทางมาทาง buy มันก็จะบวกนะฮะ นะครับ มันก็จะบวก โดยเราสามารถตั้ง ที พี ได้นะครับ แล้วก็ตั้งระยะไม้แก้นะครับ ส่วนไม้แก้เนี่ย ก็จะออกตาม price action นะครับ ถ้าเกิดการกลับตัว ขึ้นมามีสัญญาณกลับตัวถึงจะออกออเดอร์นะครับ ในการออกไม้แก้มานะครับ เพื่อจะได้ ไม่ต้องรอนานนะฮะ ซึ่งการทำ สองออเดอร์พร้อมกันแบบนี้ก็คือเพื่อการปั่นหลอตนะครับ ตัวนี้จะมีการ ระบุหลอต ที่รวม sum ไว้ให้ด้วยนะฮะว่าได้เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ก็ ค่อนข้างกำไรดีเลยนะครับ จากทุนพันเหรียญนะครับ จะใช้เป็นหน่วยเป็นบัญชีเซนก็ได้นะครับ อันนี้ทุนพันเหรียญตอนนี้ เปิดมาเกือบเกือบ สิบวันนี่ก็ได้อยู่ประมาณห้าร้อย ห้าร้อยเหรียญไปแล้วนะฮะ ก็ ตัวนี้ก็เนี่ยแล้วเราก็ปิดได้ ปิดกำไรไปนะครับ มันก็จะปิด ได้หลอดเพิ่มไปอีก เท่าเกือบเท่าตัวนะครับ ก็คือเราตั้งได้นะครับ ตรงหลอดนี้เราจะ ให้มีส่วนต่างเท่าไหร่ ศูนย์จุดหนึ่ง หรือ หนึ่ง อะไรเงี้ย มันก็จะเพิ่ม หลอดให้เองนะครับ คำนวณใน EA จะคำนวณให้เองเลยนะครับ ก็ไม้ก็จะเข้าสั้นๆนะครับ เล่นท่าเล่นที่ time frame เอ็ม หนึ่ง นะฮะ นี่ก็จะเข้าปุ๊บก็กำไรแล้ว ปิดได้ เอ็ม หนึ่ง ก็จะค่อนข้างได้ไม้เยอะนะครับ อ่า นี่ก็ได้ปิดอีกแล้วนะครับ กำไรดีอยู่นะครับ อันนี้ก็ sell อีกนะครับ ก็คือจะออกออเดอร์ตามเทรนนะครับ มันเทรนลง เทรนลง แล้วก็ เทรนลง อันนี้เริ่ม เริ่มกลับ เริ่มกลับตัวไป อาจจะ ไปทำไม้แก้นะครับ เดี๋ยวรอดูไม้แก้ <coughs> เทรนลงก็จะออกไม้ sell นะครับ ดอดาวตัวนี้จากการ test ไปแล้วนะฮะ ตัวนี้นะครับ ทุน หนึ่งพัน นะครับ โบ เอ็กซ์ เอ็ม อันนี้เป็น เอ็ม ที ห้า นะครับ balance drawdown ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ Equity drawdown เพิ่ง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เองนะครับ ก็น้อยมากเลยนะครับ ทุน หนึ่งพัน ผ่านไป test หนึ่งปีนะครับ ได้ไป สามพันเก้าร้อย นะครับ สามร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวนี้ใช้ได้ดีทีเดียวเลย ก็จะกำไรตลอดนะครับ เริ่มเดือนสองครับ ปีที่แล้วนะครับ จบไปที่ปี จบเมื่อ สิบสอง เอ่อ รายการจะเยอะเลยนะครับ จบไป สิบสอง มันก็กำไรไป สี่พันเก้าร้อย ทั้งหมดรวมทุนนะฮะ ทบต้นไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้จะออกหลอดคงที่ตลอดนะครับใน EA แสดงว่าไม่มีการเพิ่มหลอดในการระหว่าง test นะครับ ก็คือสามารถถอนทำกำไรได้นะครับ ในระหว่างทางก็ได้ หรือจะเก็บเข้าไปก็ได้ครับ ก็ตัวนี้มีอยู่ในชุดของ EA Buffet นะครับ สามารถใครเป็นสมาชิก วี ไอ พี ของทาง เอ เอ็กซ์ Bot เนี่ย ก็สามารถโหลดฟรีได้เลยนะครับ ไม่จำกัดพอร์ต ไม่จำกัดโบรกนะครับ ใครสนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ก็ทักไลน์มาหาได้เลยนะครับ ช่วงนี้มีโปรอยู่นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ครับ สนใจก็ทักมาได้นะครับ ขอบคุณครับ